ใครมาชวนกูมาวะไอ้เหี้ยแต่ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับโลกาอามาเกดอนผมได้มาจากนายอินทั้งนั้นเลยนะไอ้พวกเนี้ยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยนะครับแต่ว่าพวก starter deck เนี่ยมันก็มีปะปายครับนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเป็น booster pack อะไรเงี้ย booster box อะไรเงี้ยมัน เพราะหนุ่ม taste ดี หุบเขาสามพลเอก เฮือกสุดท้ายเฮ้ยเด็กทหารเหรอ แล้วก็ คำสั่งพระอิศวรเฮ้ยผมอยากเล่น deck เขาไกรลาดเหมือนกันนะผมมี starter deck เขาไกรลาดเลือกอวตารหนึ่งใบบนอวตารโซนฝ่ายตรงข้าม power -2 power -2 ถ้าเราควบคุมอวตารพระอิศวรในอวตารโซนสามารถทำความสามารถ1และ2เชียเก่งเฮ้ยนี่อาจจะเป็นของเสริมไกรลาดผมนะขอไม่ค่อยซ้ำก็ happy และจริงครับพลเอกปะโถ นะครับ พลเอกปักเป้าทำไมมันปักเป้าวะ งงเหมือนกันนะครับ ธาตุไฟแตกแล้วก็ เฮ้ย ไอ้ยี่ ultra rare ครับโอ้โห สวิตนี่มนุษย์ดาว R18 นะครับ ultra rare ใบแรกออกมาแล้วนะครับขอแค่ไม่ซ้ำก็พอมันออกมาใบแรกก็แสดงว่ายังไม่ซ้ำ มนุษย์ดาว R18 น่าจะเป็น cost 4 power 5เป็นเหมือนมนุษย์ต่างดาวเราต้องดูว่ามันเอาไปเล่นยังไงนะอันนี้มันดูเหมือนว่าเอาตัวที่เราฆ่าเนี่ยมาเป็นเหมือนตัว buff เราอะไรเงี้ยหรอ ดูอามาแล้วหนึ่งเอลาหน้าเกล็ดเขียวดูเด็ไอ้เหี้ยรูปมัน เคอัศวินโต๊ะกลม วาฮาร่า ไอ้เหี้ยมันจริงแนวจริงจังแบบนี้ไม่ค่อยสมกับเป็นการ์ดมึงเท่าไหร่นะดูดิอันนี้คือแนวจริงจังเลยแต่ลายเส้นมันไม่ให้ไงนี่ครับ เรื่องสุดท้าย จิตมุ่งมั่นของพันอะไรเอ้ยมันมีของเสริม ของเขาไกรลาดมาเยอะเหรอบล็อกนี้เลือกอวตารหนึ่งใบในอวตารโซนฝ่ายเราได้รับ power +1จนจบ turn ถ้าเราควบคุมพันอะไรในอวตารโซนสามารถเลือกอวตารที่สูงสุด3ใบ โห ของเสริมไกรลาดมารัวๆนะครับของดีของดีของดี พระอิศวรปลอมคอสเพย์มันคอสเพย์เมื่อกี้ ช่างมาแล้วนะครับอ๋อธาตุไฟแตก แลเป็นจอยมนุษย์ทำไมชื่อจอยวะเนี่ยมนุษย์ดาว R18 นะครับ มัน combo กับใบนี้ไง ก็คือเอา E ซิดนี่สวิตนี่ไปตีโชะคือแล้วคือมันก็จะมาเป็นค่ารับใช้และไอ้ใบนี้สามารถเรียกค่ารับใช้มาเป็นตัวตีได้มาช่วยกันตีใช่ไหมครับตีเสร็จกลับไปเป็น magic เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้นะครับ combo แบบนี้นะครับเข้าใจล้อนะครับ มันมีล้อพวกไอ้นั่นปะวะ น้องเวนส์เดย์อะไรเงี้ยนะครับ มันมีช่วงหนึ่งมันฮิตอยู่ไหมเหรอลูกแก้วนาคา โหผู้เจริญโอ้โห ผู้เจริญระดับสูงสุดการ์ดไม่โคตรเหี้ยเลยครับดูดิ ผู้เจริญระดับสูงสุดขอ4 power 2เลยครับแสงออกจากกระโปรงไงบิลโลปลาแกะอ๋อนี่เด็กปลานะฮะบอลผู้รักวิตามิน ผู้รักวิตามินเทระเบิด ดาบศักดิ์สิทธิ์แกลาติน แล้วก็เป็นแผนลับของเหล่าพลเอกนะครับเลธรรมดานะครับแผนลับเหี้ยๆเลย ส่งอวตารพลเอกที่ชื่อไม่ซ้ำกัน3ใบจากอวตารโซนฝ่ายเราลงนรกโอ้โห ส่งการ์ดบนสนามและบนมือของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดลงนรกโอ้โห และอัญเชิญอวตารทหารที่รอดอที่ชื่อไม่ซ้ำกันจากเด็กเราได้มาสูง3ใบลงอวตารโซนฝ่ายเราจากนั้นสับเด็กเชี่ยก็คือเราต้องมีพลเอก3ใบ อยู่ในสนามจากนั้นทิ้งพลเอก3ใบแล้วก็เอาบนมือและในสนามทั้งหมดของศัตรูทิ้งเลยมันคือใช้ยากเหี้ยๆเลยนะใช้โคตรยากพลเอกหายไปแต่ได้ทหารรอดอกลับมาส่วนฝั่งตรงข้ามนี่แก้ผ้าเลยครับหายหมด โอ้โห อีฟิตัส นี่เทพตีดาบไงเฮ้ยโอลุน ดูแบบว่าจริงจังอยู่เหมือนกันนะเทพธิดาแห่งวาฮาร่า นรกในกรง เวทีเพื่อชีวิตดูไม่มีคนดูเลยครับไอ้เหี้ย Construct Zone แล้วก็เล อูดคุณแม่ อูดคุณแม่อะไรวะ น่าจะเป็นการ์ตูนมันนั่นแหละผมไม่ get นะตอนนี้ผมยังไม่ได้ดูถ้าติดก็การ์ดปิดเกมอ่ะงี่เง่างงเงนี่งงเงเงงะนะครับผมชอบพีเจียน3,000พีเจียน3,000นกพิราบไง กองไฟลูกเสือ ป้อมยาม แล้วก็เลอติกเด็กไม่ชอบแดกคูล่า ดาบพิฆาตอสูรเหรอ ใช่ไหมเลอติก ดาบพิฆาตอสูรเหรอเด็กไม่ชอบแดกคูล่าเมื่อการ์ดใบนี้ทำลายอวตารฝ่ายตรงข้ามจากการต่อสู้อวตารที่ถูกการ์ดใบนี้ทำลายจะถูกส่งเข้า deck แทนการส่งลงนรก เอาไม่ดีดิผมว่าน่าจะใช่ทันจิโร่กระโปกกระโปกดิฝั่งตรงข้ามมันเข้า deck แทนที่มันจะตายอะไรเงี้ย เสนาธิการอาณาจักรของแพงเฮ้ยเฮียไม่เข้าใจตั้งชื่อว่ะ เสนาธิการอาณาจักรของแพงอะไรเงี้ย ดูแบบปัญญาอ่อนดีนะผมชอบแมมมอสแช่แข็งไม่สามารถโจมตีได้ไม่สามารถสวมใส่ magic ได้ไล่มาทำเฮียอะไรก่อนหุบเขาสามพลเอก นี่ไงเด็กพลเอก เงือกสุดท้ายอีกแล้วและก็สเกลเทพธิดาแห่งวาฮาร่านะครับ เด็กเทวดาฝรั่งใช่ไหม มันมีเทวดาฝรั่งกับเทวดาไทย ไม่รู้เด็กเล่นด้วยกันได้เปล่าพลเอกปะโถ ปักเป้าไป เสียงเรียกวาฮาร่าเครื่องสุดท้ายแอน เสามงคลทรงญี่ปุ่น เสามงคลมันคือ deck ไอ deck อันนี้มันคือธีมญี่ปุ่นเลยแล้วมันมีตัวแก้ผ้าด้วยกูเลยงงเว้ยทรงญี่ปุ่นคืออะไรวะคือเสาโทริอิเหรอแล้วนี่คือที่อะไรอะเดินผ่านเสาเหรอครับอัญเชิญอวตารผู้เจริญ ยังไม่เห็นนะฮะแต่ก็กูว่าน่าจะพอนึกออกหนึ่งใบจากมือเราลงบนอวตารโซนฝ่ายเราอวตารใบนั้นได้รับ power +1ในช่วง end phase เราส่งอวตารที่ถูกอัญเชิญด้วยความสามารถนี้ลงนรกอ๋อต้องไปดูแอนิเมชันมันอ๋อเหรอ เข้าใจละนะครับ
เสามงกงเออ
ผมไม่ get ไงผมไม่ get มุกมันไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวค่อยไปดูนะฮะ อัศวินโต๊ะกลมเหมีย ธาตุไฟแตกแล้วก็ SR มาใส่ยเวทย้อนกลับเฮ้ย only one อุ้ยไอ้เหี้ยมันโดนแบนใส่ยเวทย้อนกลับมันโดนแบนเล่นไม่ได้เอามาก็เล่นไม่ได้โอ้โหมันโดนแบนเฮ้ยมันเป็น UR ด้วยเหรอ SR SR นะฮะถ้า UR มันจะเป็นขอบทองรอปลดแบนอนาคตแต่โกง มันแบนอยู่ตอนนี้ ได้4ครั้งต่อ turn ด้วยเชียร์ตีได้4โอ้โหสมควรโดนแบนครับแม่งเก่งนี่ครับเอาไว้ deck กับเอาไว้เล่นกับพวกกาลูอะไรเงี้ยก็ได้ด้วยเหมือนกันเพราะกาลูเวทมันเยอะใช่ไหม ยอดนักบุญ พระอิศวรปลอม วาฮาร่า ตะกี้ SR นะครับ อันนี้ก็ SR ครับคาเฟ่หมาแมวเฮ้ยใบนี้สวยอยู่นะอย่างน้อยก็ไม่ซ้ำใบนี้สวยอยู่ครับคาเฟ่หมาแมวครับมีหมีแพนด้าด้วยนะครับ แต่คือมันหลุดไป deck ไหนวะเนี่ยน่ารักดีนะใบนี้น่ารัก กัปตันเจ็ดสี บึงทมินพีเพิลคุณบูล็อบสเตอร์ เทระเบิด แกลาติน จ่านุ้ยทหารช่าง rare ธรรมดาจ่านุ้ยจ่านุ้ยเฮ้ย secret rare ยังไม่มานี่ มาแล้ว secret rare โชะ ไอ้เหี้ยโดนแบน <laughs> โอ้กูได้การโดดแบน2ใบเล่นไม่ได้อุ้ยแต่การ์ดมันสวยว่ะแต่มันเล่นไม่ได้อะมันเล่นไม่ได้อะเฮ้ยแต่สวยมากเลยเป็นการ์ดที่สวยมากนะ เป็นการ์ดที่อย่างกับพวกการ์ดพวก street แนว street อะไรเงี้ยสวยมากเลยนะฮะชื่อการ์ดมันสวยมาก full art ด้วยสวยมาก only one นะครับเวรกรรมแต่ถ้าเล่นได้ผมว่าเท่เลยเพราะการ์ดมันเท่ความสามารถมันดีถ้าการเราดีด้วยอะไรเงี้ยโชะ พลังแฝงนะครับ อวตารฝ่ายเราสู้บวก2จนจบ turn เชี่ยใบนี้น่าจะสามัญนะ ใช้วะ ใส่วะใบเนี้ย บวก2จบ turn เป็นการ์ดเคาน์เตอร์เนี่ยนะครับผมว่าน่าจะใส่นะพลังแฝงคือแบบมึงเอากูยิงแม่งไอสัตว์ผมว่านะ มันมีเสน่ห์มากเลยนะใช่ปะการ์ดแม่งโคตรมีเสน่ห์แม่งโคตร create อะพลังแฝงเนี่ยเห็นไหมนะ พลังแฝง ไอ้ยี่แม่ง create มาพีเจียน 3,000 3พลเอกเฮือกสุดท้าย กองถ่ายฤาษี กองถ่ายฤาษี ฤาษีเท่านั้นเมื่ออวตารส่วนแทนต่อสู้ฝั่งตรงข้ามต้องสู้-1จนจบการต่อสู้ อะไรคือกองถ่ายฤาษีวะผมไม่เข้าใจว่ะ จ่ามะนาวแขนเหล็กไปหนึ่งที ultra rare เอ้ยไม่ซ้ำโอ้เด็กทหารว่ะ จ่ามะนาวแขนเหล็ก เมื่ออวตารโลกมนุษย์สามัคคีคอ4 power 5ถ้าอยู่ในสถานะสาหัสสามารถอัญเชิญได้ด้วยความสามารถนี้โดยไม่ต้องจ่ายคอร์ส อ๋อ จ่ามะนาวตายไปแล้วก็อัญเชิญจ่ามะนาวแขนเหล็กอะไรเงี้ยเฮ้ยเท่นะ Bionic Commando นะครับ มันก็อยู่ deck สามพลเอกวะมันดูแบบมันดูล้อแบบล้อเหี้ยๆดี deck ปฏิวัตินะครับ สวยนะสวยนะจ่ามะนาวแขนเหล็ก ultra rare น่าจะครบแล้วนะฮะผมคิดว่า ใช่น่าจะครบแล้วนะครับ super rare น่าจะครบแล้วเหมือนกันปะถ้ำนาคานาค power บวก1ซองสุดท้ายนะครับโชะประตูวาฮาร่าเอ้ยอ๋อนี่ rare ธรรมดาประตูวาฮาร่า เลือกอวตารเทพธิดาวาฮาร่าหนึ่งใบในนรกฝ่ายเรากลับขึ้นมือ เป็นเทวดาฝรั่งนะครับวาฮาร่าโอเค กล่องที่สอง ลุยเลยเป้าหมายก็ยังคงเป็นพี่หน่วง UR แล้วก็จะไปไวๆนิดนึงเพราะมันจะเริ่มซ้ำเยอะแล้วไง จิตมุ่งมั่นพันอะไร power บุกหนึ่งอ๋อนี่ไง อันนี้ดูก่อนว่าได้เล่นไหมอยากเล่นตัวติงไกลลาดเหมือนกัน ยอดนักบุญ ไปไวไปไวไปไว ช่างมาแววเฮ้ยไอ้เหี้ย แร่ธรรมดาจ่านุ้ยต่อไปให้หลานเล่นเด็กไดโนเสาร์ ว่าผมว่าน่าจะเผื่อให้หลานกูได้เลยเนี่ย พรุ่งนี้ผมทำงานนะเด็กแต่ว่าหลานผมมาเยี่ยมนะเพราะว่าพรุ่งนี้วันเกิดแฟนผมนะครับหลานน่าจะมาเที่ยวแต่ผมคิดว่าน่า ผมมีดูพับจีอ่ะ ก็เลยไม่ได้อยู่เล่นกับหลานอ่ะ เฮ้ยโอ้ มาแล้ว พี่หน่วงมีอยู่จริง เขามีอยู่จริง เอาเรื่องนะครับเฮ้ยเราอาจจะได้เล่นแล้ว ทิ้งการ์ดบนมือเรา2ใบ เชียร์ขอ4 power 1เลือกอวตารฝั่งตรงข้าม1ใบนำการ์ดที่เลือกและการ์ดใบนี้เข้าสู่ช่อง Magic Zone ฝ่ายเรา เมื่อเริ่มต้น main phase ถัดไปของเราอัญเชิญการ์ดใบนี้เข้าสู่ช่องอวตารโซนฝ่ายเราอ๋อแต่ว่าไอ้ฝั่งตรงข้ามที่อยู่ Magic Zone มันไม่ได้กลับมาคือพี่หน่วงเขาออกไปตืบที่ Magic Zone ออกไปจัดรายการอะไรเงี้ยเหรอ ดูดมอนไปเลย พี่หน่วง มาหนึ่งใบเอาเรื่องนะครับ ก็ไม่แน่ว่าหนึ่งเหลืออีกหนึ่งกล่องมันอาจจะได้ UR ซ้ำมาอีกก็ได้นะ เยี่ยมแน่นอนแต่ว่า UR มันออกมาครบแล้วนะครับ UR ออกครบแล้วอาจจะเหลือ Secret Rare นะครับ อีกหนึ่งใบ น้องมี่ 3.0 โอ้โห ไอ้เหี้ยพี่หนูเป็นหนี้ โอ้โหโดเรมี่กูไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ต้องรักษาพรหมจรรย์หนูไว้ให้ได้นะ
กูยังไม่เห็นโดเรมอนนะครับ แต่โดเรมี่แม่งหมดสภาพเลยว่ะตายแล้วไอ้เหี้ยมันเหมือนแบบผ่านสงครามโลกมา2 ครั้งอะโดเรมี่อะคอร์ส1ตี4โหเออว่ะเก่งอย่างวะคอร์ส1ทำไมมันตี4เลยวะเนี่ย โอ้โหโดเรมี่มันต้องมีโดเรมอนแหละถ้าแบบนี้ ถ้ำนาคา นะ การ์ตูนเด็กจบกันไอ้เหี้ยความฝันวัยเด็ก ลาก่อนความฝันวัยเด็กแมมมอสแช่แข็งนรกในกรง โชะ ฉับพยาหน้าเกตลุงถ้าอวตารใบนี้ทำการมากกว่า7หรือเช่นมันเฟส จะได้รับความสามารถต่อไปนี้จบ turn เมื่อตอนโจมตี life point สำเร็จความสามารถต่อ life point การ์ด2ใบโอ้เหมือนตี life point จาก1ใบเป็น2ใบเด็กนาคเด็กนาคหัวเฉยๆวะเด็กงูอะไรเงี้ยผมว่าน่าไม่น่าเล่นนะดูไม่น่า appeal เลยดูไม่น่าเล่นนะครับถ้า deck ครุฑอะไรเงี้ยยังดูเท่อยู่นะแต่ deck นาคมัน deck งูอ่ะใช่ไหมจอยมนุษย์ดาว R18 โอเค รอ full art secret rare พลเอกปักกระเป้าป้อมยาม3พลเอกแอนโอ้ใช่นี้ไหมเนี่ยไม่ใช่โอ้ใช่ปะ ประตูวาฮาร่าไม่ใช่ เราอยากได้แบงค์คองเกอร์นะครับ ธาตุไฟแตกนี่มันมี10 กว่าใบแล้วมั้งไอ้เหี้ย ฮะ แอดวิกกับอโซกาบาพิศวงมันรอเหี้ยอะไรวะตัวนี้ super rare นะครับ พอดีจุติพอดีคือแล้วกัดผีเหรอครับเด็กผีครับ อัญเชิญผี ไปคอร์ส5ลงจากนรกลงอวตารโซนโอ้โหคอร์ส7 power 3เด็กผีเหรอครับดูไม่น่าเล่นว่ะ ไม่เป็นไร super rare เองนะครับ ดูไม่น่าเล่นว่ะมันล้ออะไรวะเนี่ยไม่น่าเลยล้อน่าจะการ์ตูนมัน นะครับ แต่ว่า deck แม่งเยอะจัดเลยเนาะ นี่ชาวต่างชาติไงเนี่ย deck ปลาอะไรเงี้ย ทหารอะไรเงี้ย โอ้ มันมาเป็นชุดเลยว่ะ โอ้โหอาเธอร์ราชาแห่งอัศวินโต๊ะกลม โอ้โหมันจริงจัง gaming มาเลยว่ะเราสามารถควบคุมอาเธอร์ในอวตารโซนได้เพียง1ใบเท่านั้น เฮ้ยการ์ดสวยเว้ยการ์ดสวยมันทำฟอยล์สวยมากเลยนะ มันทำฟอยล์สวยมากเห็นไหมคุณดูฟอยล์มันดิ เยี่ยมันทำฟอยล์แบบนี้เขาท่าสวยครับสวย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 ใบนี้สวยครับส่ง modification ดาบศักดิ์สิทธิ์จาก deck เรา2ใบพวกดาบ Excalibur อะไรอย่างเงี้ย ลงนรกอัญเชิญอวตารอัศวินโต๊ะกลม1ใบจาก deck เราจากนั้นสับ deck จนกว่าจะจบ turn นี้อวตารฝ่ายเราที่มีชื่อเดียวกับอวตารที่ถูกอัญเชิญด้วยความสามารถนี้ จะไม่สามารถสั่งโจมตีและใช้ความสามารถได้แล้วก็เชิญอัศวินโต๊ะกลมจาก deck เรามา ลงสนามอะไรเงี้ยเหรอ เก่งอ่ะ deck อัศวินโต๊ะกลม ของชาวต่างชาติอ่ะ ผมซื้อ starter deck 3ก๊กมามันเล่นไอ้เหี้ยนี่ได้เปล่าไม่น่าได้ไอ้เหี้ยคนละตีมนั้นจีนเหรอครับเฮ้ยผสม3ก๊กได้ด้วย300บวกครับอาเธอร์ ถ้ามาเล่นกับสามก๊กได้ก็น่าเล่นผมอยากเล่นสามก๊กนะครับ แต่ว่าผมอยากเล่นไกลลาดก่อนเพราะว่าเห็นมันบอกว่าเล่นง่ายถ้าเพิ่งหัดเล่นก็อยากเล่นอะไรง่ายๆก่อนไง ผู้เจริญระดับสูงสุดเด็กอย่างเฮียเหมือนจะออกครบไปหมดแล้วนะอาจจะเหลือ SR 1ใบนะผมคิดว่า ถ้าอย่างนี้น่าจะออกครบแล้วนะครับงั้นเราไปไวหน่อย อูดคุณแม่ ไปไวหน่อยไปไวหน่อยเพราะว่า UR มันออกมา2ใบแล้วนะครับแล้วก็ แบบ Secret Rare มันออกมา1ใบแล้วนะครับ UR มันครบโควต้าแล้ว SR น่าจะออกมา2ใบแล้วปะเลอดิก มันไม่หลุด rate เลยเหรอไม่น่านะครับโดยปกติแล้วไอ้พวกบล็อกพวกนี้ มันเป๊ะนะครับมันเป๊ะครับ ถ้าเหมือนยูกินะเพราะยูกิมันก็เป๊ะครับไม่ค่อยหลุด rate เฮ้ยนี่มันยาน R18 เนี่ยถ้าเราควบคุมอวตารมนุษย์ดาว R18 ในอวตารโซน ยานสำรวจ R18 นำการ์ดอวตาร1ใบในนรกฝ่ายตรงข้ามที่คอร์ส5หรือมากกว่ามาไว้ที่ magic zone ฝ่ายเรา จากนั้นเปลี่ยนโอ้ มันเอาตัวใหญ่ของฝั่งตรงข้ามครับเอาตัวใหญ่ของฝั่งตรงข้ามมาเป็นขี้ข้าเราเลยครับแต่จากในนรกนะใช่ไหมกูว่านะครับ ป้อมยาม โชะ โหโห ซีกรุน เทพธิดาแห่งวาฮาร่า หน้ามันหิวลาบยังไงไม่รู้วะซีกรุนเนี่ยคือพยายามให้มันดูจริงจังใช่ไหมเดี๋ยวดูดิแต่คือลายเส้นมันได้เท่านี้อ่ะนะครับ ตอนนี้สุสานใบอวตารใบนี้ power book 1เทพธิดาแห่งวาฮาร่า มันเป็น deck ฝรั่งว่ะผมเทวดาฝรั่งผมไม่ค่อยอยากเล่นว่ะ นะครับวาฮาร่าแม่งมาเพียบเลยแต่ deck ฝรั่งสำหรับผมไม่ค่อย appeal เท่าไหร่อย่างน้อยกล่องนี้พี่หน่วงก็มาถือว่าเอาเรื่องแสดงว่ากล่องนี้ผมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะแสดงว่ามันต้องมีตัวโกงๆแน่ๆมีดิไกที่ว่าจั่ว3ใบไงใช่ไหม ชี้เหี้ยพลเอกนะครับมาความเหี้ยของเราพลเอก โอเคกล่องที่2นะครับกล่องที่2ผมถือว่าดีนะ มีอาเธอร์ซีกรุนอะไรเนี่ยไอ้นี่เฉยๆว่ะเฮ้ยมนุษย์ดาว R18 เอาไว้เล่นกับตัว2ตัวก่อนนะนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ อามอนดูเก่งดีเด็กนกนะครับแล้วก็พี่หน่วง ยังเหลืออีก1กล่องนะ ถ้าเกิดว่าเราได้พี่หน่วงอีกกล่องหนึ่งอีกใบหนึ่งผมถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับอีกกล่องหนึ่งกล่องสุดท้ายครับมา กล่องสุดท้ายสำหรับตอนนี้ โอเคกล่องที่3นะครับ เพราะว่าผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ โชะหน้าเกตลุงฉับพยา เราไปไวเลยนะครับ เราต้องการการ์ดแบบว่าแรแร ในนี้เท่านั้นนะครับ เอาไปกองให้คนหยิบ ใช่ผมว่า ป้อมยาม ยานสำรวจ R18 นี่ผมว่าเล่นเด็ก R18 เล่นได้แล้วยานเยินอะไรมันผมก็ได้มาหมดแล้วนะครับ ถ้าพี่หน่วงมาอีกใบขอพี่หน่วงอีกใบรู้เรื่องเลย อัศวินโต๊ะกลม จ่ามะนาวแขนเหล็กโอ้โหถ้าเกิดว่าเราเล่นมันเนี่ยผมว่าเล่นได้เลยนะฮะถ้าเราเล่น deck มันนะฮะ ผมแม่งมี2ใบแล้วครับจ่ามะนาวแขนเหล็ก UR มาแล้ว1ครับจ่ามะนาวเหรอวะ ถ้าเป็น deck ทหารผมว่าจ่ามะนาวเล่นได้ละ2ใบ นะครับนะพลเอกมาคู่กันตลอดเลยวะไม่มันคือเป็นการ์ด common ครับการ์ด common มันกระปุกกระโปกอยู่แล้ว ยอดนักบุญพระอิศวรปลอม วาฮาร่าเฮือกสุดท้ายและ อีจอย deck SD04 มาเล่นได้เลยอ๋อเฮียผมไม่มี starter deck ทหารนี่ไม่ได้ซื้อนะครับไม่มีขายครับ starter deck ทหาร ธาตุไฟแตกและ คำสั่งพระอิศวรผมมี starter deck 1อะไรเงี้ยเอามาหัดเล่น แต่ผมซื้อ starter deck 7ที่เป็น3ก๊กมาอะไรเงี้ยเพราะอยากเล่นถ้าเล่นเป็นแล้วก็อยากเล่น3ก๊กนะครับเพราะว่าผมชอบ3ก๊ก แต่เอาไกลลาดมาเล่นก่อนเพราะได้ยินว่าเล่นง่ายเอามาหัดนะครับ บอลผู้รักวิตามิน ลูกแก้วนาคา เนี่ยนารายณ์จิตมุ่งมั่นนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแหละนะครับสำหรับกองอื่นๆ พีเจียนนรกในกรง เวทีเพื่อชีวิต อามัดมนุษย์กูว่ามนุษย์ดาว R18 เนี่ยแหละเล่นได้แน่ๆนะครับกูได้อาณาเดอามัดมาอีกแล้วนะครับ super rare มนุษย์ดาว R18 เล่นได้แน่ๆกู โอเค super rare มาอีกหนึ่งใบ deck รถถังคิดว่าเล่นได้แต่น่าจะต้องรอของเสริมอ๋อมันอาจจะไม่เก่งมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ป้อมยาม อูดคุณแม่ ก็คือก็ซื้อมาอย่างละ2กล่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม หมายถึง starter deck เหรอ โอ้โหนี่ไงหน้ามาแล้วนะครับ มันซ้ำครับแต่มัน deck ผีผมก็เลยไม่ซีเรียสนะครับ ไม่ดิมันเป็น SR ผมเลยไม่ซีเรียส แต่คือมันซ้ำไง ยังดีที่มันไม่ใช่ UR ถ้ามัน UR เซ็งเลยนะบอกไว้ก่อน นะครับ SR ออกครบไปแล้วออกมา2ใบเอ้ยมันจะมีอีกใบนึงว่ามันมี3ใบทั้งหมด นะครับพลเอกปะโถปักเป้าช่างมาแล้ว ธาตุไฟแตกเลยแหละ อุ้ย แบงค์ผู้พิชิต UR ครับเฮ้ยแบงค์ผู้พิชิต UR มาแบงค์ผู้พิชิต only one เลยหน้าตู้ออกหน้าตู้ออกเนี่ยหน้าตู้ออก ไอ้แบงค์ผู้พิชิตนี่คือหน้าตู้เลยครับไอ้แบงค์นู่นไอ้แบงค์นี่ถ้ามันมีชื่อไอ้แบงค์เนี่ย แล้วมันสามารถเอาไอ้แบงค์4ใบเนี่ยลงสุสานแล้วเรียกมันขึ้นมาได้อีกและไอ้แบงค์4ใบที่มันลงในสุสานเนี่ยมันก็เป็น material ให้ตัวนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหรอ เชี่ยดูเก่งอะเนี่ย ไอ้แบงค์นะครับ โอ้โหไอ้แบงค์ดูเก่งมากครับ หน้าตู้ออก โอเค หน้าตู้ออกถือว่า happy นะครับ UR อีกหนึ่งใบเท่ากับว่า UR เนี่ยออกหมดละ เหลือ Full Art นะครับ paper มาเลยดีกว่ามา paper มาไหม อัศวินโต๊ะกลมวาฮาร่า เฮือกสุดท้ายและ ไอเชี่ย คุ้นๆว่ะ คุ้นๆว่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้แบงค์ไม่ใช่ตอนโอ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ย หน้าตู้แบบ full art ตึงๆ แบงค์ผู้พิชิต สวยมากเลยว่ะใบนี้สวยว่ะ สวยเว้ยสวยเว้ย เห็นหน้าสวยเว้ย ไอ้เชี่ย deck ไอ้แบงค์น่าเล่นว่ะผมว่า เอาเรื่องกล่องนี้โคตรตึง ไอ้แบงค์สองใบแต่ว่ามันได้แค่ only one นะครับแล้วก็ใส่ใบนี้แทนไง ใช่ไหมมันได้แค่ only one คือใส่ไอ้แบงค์ได้แค่ใบเดียวเท่านั้นไอ้แบงค์ Conqueror อะแต่ว่าลุง art ใบนี้แม่งตึงจัดโคตรเท่นะครับ สวยเลยครับใบนี้ paper ไหมอันนี้ไม่ใช่อันนี้ secret rare ครับ paper มันจะเป็นเหมือนแบบกระดาษอะเป็นเหมือนภาพวาดอะไรเงี้ยนะ อันนี้ secret rare ครับเอ๊ะใช่ secret rare แหละ เฮ้ย มันเขียนว่า PM เหรอเฮ้ยมันเขียนว่า PR เว้ย มันเขียนว่า PR เว้ยมันไม่ใช่ secret rare เว้ยมันคือ paper rare เหรอมันเขียนว่า PR เว้ยเฮ้ยมันคือ paper rare เว้ย ใช่มันเขียนว่า PR มันคือ paper rare มันคือ rare ระดับสูงสุดแต่ว่ามันไม่ใช่มันสูงสุดหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันอยู่สูงสุดอะ paper rare หนึ่งใบแล้วก็ cardboard rare หนึ่งใบหนึ่งแบบอ่ะ paper rare หนึ่งแบบ cardboard rare หนึ่งแบบ secret rare ultra rare super rare rare common เนี่ย paper rare อยู่ตรงเนี้ย deck แบงค์เก็บยากมากมีทุกแพ็คอ๋อเข้าใจเข้าใจกระจายกระจายกันไปใช่ไหมครับอุ้ย1,200เหรอ ไอ้เชี่ย paper rare ยัง1,200เองเหรอโหเยอะ แสดงว่ามันเล่นยากมาก paper rare ไอ้แบงค์หนึ่งใบนี่ผมคิดว่ามันน่าจะ2,000ขึ้นนะแต่ไม่ใช่ไม่ถึงนะ น่าเสียดายมากแต่ว่าสวยโคตร สวยโคตรครับใบนี้โคตรตึงครับกล่องนี้โคตรดีกล่องนี้โคตรดีโคตรตึง นะ ค่อยมีกำลังใจเปิดต่อหน่อย paper พี่หน่วง 4,000 โอ้สุดยอดเลยว่ะแต่ paper มันก็แสดงว่า paper มันคือ rare ระดับสูงสุด ผู้อยู่ระดับสูงสุดสูงสุดถูกแล้วนะครับ แต่ cardboard ก็มีศักดิ์ไม่แพ้กันเพราะว่ามันก็มีอย่างละหนึ่งแบบเหมือนกัน cardboard กับ paper อ่ะคืออาจจะเท่ากันใช่ไหมครับไม่ cardboard ก็ paper เพราะมันมีหนึ่งอย่างหนึ่ง booster box มีอย่างละแบบเท่านั้นนะครับ แผนรับพลเอกอันนี้ไม่ได้มีอะไรละนะครับหนึ่ง carton หนึ่งใบอะ paper โอ้เอ้ยเอ้ยหนึ่ง carton นั่นก็12กล่องเลยนะ แล้วอย่างไอ้ cardboard อย่างไอ้ paper rare นี่ paper rare ใช่เหรอใช่เหรอ1,200เองเหรอแล้วอย่าง cardboard นี่ผมอยากรู้ rate rare เหมือนกัน ซีกรุนนี่ super rare นะครับไอ้เหี้ยมาอีกใบแล้วซีกรุนนี่ครับกูไม่อยากได้ไป cardboard จะเป็นการ์ดลายเส้นไม่ลงสี ก็รู้ที่ว่ามันเป็นสีน้ำตาลวะผมมีที่ทิ้งศอกอยู่อะนางมนโทอะ cardboard ก็คือกระดาษแข็งอะใช่ไหม art กระดาษแข็งนะครับ เอาเรื่องโอ้พลังแฝงผมชอบการ์ดพลังแฝงว่ะ ผมชอบว่ะการ์ดพลังแฝง ผมว่าการ์ดเป็น create ดีนะครับ กูเลยอย่างชอบ ฟอยสวยดีฟอยสวยครับฟอยสวยผมว่าการ์ดมันดีอยู่ครับสกอลเทพธิดาแห่งวาฮาร่านะครับ deck วาฮาร่า เฉยๆครับ deck วาฮาร่า จบนี่กูไปนั่งดูการ์ตูนพักผ่อนหย่อนใจดีกว่าคิดว่าไง ดูไป2 ตอนแล้วนะครับ ไปดูการ์ตูนเล่นดีกว่า เดี๋ยวเราราคาพี่อ๋อฮะ อันนี้น่าจะหมดละนะครับกล่องสุดท้ายโป๊ะ กองถ่ายฤาษีโอเค กล่องนี้นะครับเชี่ยกล่องนี้แม่งโคตรตึงแบงค์ผู้พิชิตแบงค์ผู้พิชิต2ใบ โคตรตึงครับแล้วก็มี ไอผีอานาเดอามัสนะครับจ่ามะนาวแขนเหล็กแล้วก็วาฮาร่า1ใบ เชี่ยแต่โคตรตึงเลยครับอันนี้ โคตรสวยนะครับเอาเรื่องนะครับ โอเค พอแล้วนะครับเท่ากับว่าเราได้พี่หน่วงมาอีกแล้วก็ได้ไอ้แบงค์มาอีกโอ้โห ไอ้แบงค์ดูหน้าน่าจะเล่นยากว่ะแต่ดูหน้าเล่นนะครับคือเป็นไอ้แบงค์ในรูปแบบต่างๆไอ้แบงค์แบบ multiverse ซึ่งไอ้แบงค์แต่ละตัวความสามารถมันก็จะต่างกันไป แต่ไอ้ตัวนี้คือตัวตึงสุดไอ้แบงค์ใน3ก๊กก็มี โอเค ก็จริงๆผมยังมีพรุ่งนี้อีกนะแต่ว่าเหนื่อยแล้วนะครับไว้เดี๋ยวค่อยมาเปิดดูกัน พักก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจัด deck แล้วก็มาเล่นกันนะครับแต่ตอนนี้เราพักก่อนครับ คือมึงก็วิ่งแทรกเข้ามาดิ โอ้ยเด็ก เฮ้ย yes เพลงประกอบคาวบอยมา ลุย ว้าว สวัสดีครับฟีฟ่าท้าเกรียนครับผมรู้หรือยังนะฮะว่าพี่ปุ้ยตอนนี้ stream ที่ไหน ใส่เสื้ออย่างนี้จะไปที่ไหนได้ก็ต้องเป็นซุปครับผมอย่าลืมมาติดตามกันได้ครับ